สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ Lert Farm พิกัดอยู่ที่บ้านหนองศรีเจริญ ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ จากที่หายไปนานนะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาอัปเดตคอกวัวของ Lert Farm ค่ะ สำหรับคอกนี้เป็นคอกรวมนะคะ ที่ทาง Lert Farm ได้ไปเสาะหาแม่วัวนะคะ มาจากออนไลน์ค่ะ เป็นการซื้อแบบออนไลน์จากพ่อค้านายฮ้อยออนไลน์ค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้ชม มีทั้งสายพันธุ์วากิวนะคะ แองกัส แบงกัส ชาโลเล่ แล้วก็เลือดผสมบีฟมาสเตอร์ค่ะ มาถึงวันนี้ พวกเราได้เลี้ยงวัวมาครบ 2 ปีเต็มแล้วค่ะ การที่เรามีแม่พันธุ์ที่หลากหลาย การนำวัวเข้ามาเลี้ยงเพื่อศึกษา และเป็นการเลี้ยงต้นน้ำเพื่อพัฒนาสายพันธุ์โคเนื้อ ทางเรามีพ่อพันธุ์คุมฝูงนะคะ เป็นสายพันธุ์บรามัน สายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ แล้วก็สายพันธุ์ชาเบรค่ะ แม่นาริตะกับแม่ยูโกะนะคะ ที่ยืนเรียงกันอยู่นี่ค่ะ ซึ่ง2ตัวนี้เป็นสายพันธุ์วากิวนะคะ เป็นวากิว น่าจะเป็น F1 ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์คุมฝูงของเราพ่อล็อกกี้ค่ะ คาดว่าอีกไม่นาน เราก็จะเห็นลูกของเจ้าล็อกกี้ที่ผสมกับสายพันธุ์วากิวค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ก็จะเห็นมีลูกวัวที่มีสีสันแตกต่างกันไป เพราะว่าพ่อก็จะเป็นสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ แล้วก็สายพันธุ์ชาเบรค่ะ ที่เห็นอยู่ในคอกนี้นะคะ แล้วก็ผสมกับแม่พันธุ์ สายพันธุ์ชาโลเล่บ้าง สายพันธุ์แองกัสแบงกัส แล้วก็สายพันธุ์วากิวค่ะ ลูกที่ออกมาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ หากท่านที่เป็นสายวัวนะคะ แค่มองปราดเดียวก็น่าจะเดาออกนะคะว่าตัวไหนผสมกับตัวไหนประมาณนี้ค่ะ สำหรับลูกวัวรุ่นแรกนะคะ ที่ตกลูกที่คอกเรา ตอนนี้มีอายุประมาณปีกว่า ทางเราก็ได้จับสนเคราแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ตัวทางซ้ายมือที่เป็นเคราสีแดง อันเนี้ยเพิ่งสนเคราได้ประมาณ 2 เดือนค่ะ สำหรับลูกวัวตอนนี้นะคะ ของเราก็มี 2 รุ่น รุ่นปีที่ 1 แล้วก็รุ่นปีที่ 2 ค่ะ ส่วนรุ่นปีที่ 3 ก็ตกออกมาเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็รุ่นที่ 3 ก็มีอายุประมาณ 5-6 เดือนค่ะ ส่วนอนาคตนะคะ ทางเราก็ พยายามที่จะพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ จับตัวนั้นไขว้ตัวนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วนะคะ ความพยายามความอดทนนะคะ ปีหน้าเราจะเริ่มคัดวัวออกค่ะ เราก็ต้องตัดใจทำใจค่ะ เพราะว่าการที่มีปริมาณมากแต่ไม่มีคุณภาพ ก็ทำให้เรามีต้นทุนของค่าอาหารเพิ่มมากขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าปีนี้นะคะ เราจะปลูกหญ้าเพิ่ม แต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าเรามีวัวตอนนี้ใกล้จะถึง 60 ตัวแล้วค่ะ สำหรับการสูญเสียนะคะ สำหรับการเลี้ยงวัวน่าจะเป็นเรื่องปกติค่ะของทุกวันนี้ เราก็มีสูญเสียไปทั้งหมด 5 ตัวค่ะ เป็นแม่พันธุ์ 3 ตัว แล้วก็ ลูกวัว 2 ตัวค่ะ ส่วนลูกวัวเนี่ยสาเหตุก็คือ เจ็บไข้ได้ป่วยตายค่ะ ส่วนแม่วัวเนี่ยตัวหนึ่งมดลูกออกนะคะ ตัวที่2เหมือนกับ เขาตกใจฝนตกฟ้าร้อง แล้วก็วิ่งเข้าไปติดอยู่ในซองค่ะ แล้วก็ขาหักขาอะไรก็เลยจะต้องจบไปค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเหมือนกับเป็นป่วยโรคประหลาดมาก ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ เราก็พยายามให้หมอมารักษานะคะ แต่สุดท้ายก็ ต้องสูญเสียเข้าไปค่ะ สำหรับการสูญเสียทุกครั้งก็คือการเรียนรู้ค่ะ มันเป็นการเรียนรู้ที่เราจะต้องดูแลแล้วก็ทุกเช้าจะต้องดูถ้าเกิด วัวมีอาการซึมซึมไม่กินอาหารเนี่ย เราต้องรีบดูแลแล้วค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าบุคลากรของเราก็ ไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ค่ะ อัปเดตคอกของ Lert Farm นะคะ ตอนนี้วัวทุกตัวฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับยาฆ่าพยาธินะคะ ทางเราก็มีทั้ง ให้กินเป็นแบบเม็ดแล้วก็แบบฉีดค่ะ ก็ดูแลตาม สภาพค่ะว่าตัวไหนผอมมากผอมน้อยแล้วก็จัดไปค่ะ เราก็พยายามที่จะดูแลให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการสูญเสียนะคะ ส่วนอาหารหลักๆของเราก็จะเป็นข้าวโพดหมักข้าวโพดสับนะคะ แล้วก็มีฟางแล้วก็เกลือแร่น้ำดื่ม ช่วงนี้ก็โชคดีค่ะ ก็ได้กินหญ้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนหญ้าเนเปียนะคะ หลังจากที่เราปลูกตั้งแต่ปีแรกก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ ทุกวันนี้เราก็ยังได้ตัดอยู่นะคะ มีการตัดแล้วก็บำรุงใส่ ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรค่ะ เนี่ยเราก็ตัดมา2ปีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปีที่3แล้วค่ะ ก็ยังต่อเดิมอยู่ แต่ทางเราก็มีการซ่อมแซมนะคะ มีการซ่อมแซมเพราะช่วงหน้าแล้งก็รู้สึกว่าตอที่ถูกปลวกกินนะคะ เราก็ปลูกซ่อมแซม การลงทุนซื้อท่อนพันธุ์เนเปียครั้งเดียว ตอนนี้เราก็ไม่ต้องซื้อแล้วค่ะ สำหรับหญ้าเนเปียหลังจากที่เราตัดมาแล้วนะคะ เราก็จะมาบดเพื่อที่จะได้กินทั้งลำเลยค่ะ เราก็จะมีเครื่องบดก็จะประมาณนี้ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นการทำงานหลายต่อ แต่สำหรับเราการที่เรามีพื้นที่จำกัดนะคะ การปลูกหญ้าเนเปียก็ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ เจ้าล็อกกี้ค่ะ ที่เห็นข้างหน้า เจ้าล็อกกี้จะอยู่ที่คอกอีกคอกหนึ่งนะคะ ไม่ได้อยู่ที่คอกรวม เราแยกเจ้าล็อกกี้กับเจ้าทรัมออกจากกันค่ะ และนี่ก็เป็นหญ้าเนเปียนะคะ ที่เราสับแล้ว เราก็เอามาให้วัวของเรากินค่ะ สำหรับวัวคอกนี้นะคะ จะเป็นวัวที่เราสั่งมาจากฟาร์มใหญ่ค่ะ เริ่มจากเจ้าล็อกกี้มาจากณรงค์ชัยฟาร์มชลบุรีค่ะ แล้วก็นั่นเป็นสายพันธุ์แองกัสแบงกัสนะคะ ซึ่งเราเป็นการนำเข้ามาในแบบอุ้มท้องเกิน3เดือนขึ้นไปค่ะ อันนี้ได้มาจากสุภพัฒน์ฟาร์มขอนแก่นค่ะ ส่วนที่เห็นนั้นก็คือเจ้าทาซานค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ชมแบบคร่าวๆนะคะ หากถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ